เว้ย
เอาสมมติขึ้นบ้านชั้นบ้านนี้
เฮ้ยเนาะ
เราต้องเอียงด้วยนะเออเราต้องเอียงด้วย
เดี๋ยวต้องเอียงเอียงเอียงจะผ่ามาได้หลอด ว่าจะโดนระเบิดก็มันระเบิดไปก่อนเด็กอันนี้นะ
เออว่าไปเราเอียงหัวด้วยนะเออโดนเอียงนะ ต้องเอียงก่อน
ไหนอยู่ไหน
มีฮึ
อยู่ตรงไหน
ใช่เหรอ
โอ้โหอาริมยุทธวิธี
อาโลเฮีย
อาริมไปเปิดรูปอ่ะ
ยุทธวิธีอะไรเนี่ย
โอ้มัน
เดี๋ยว อนุบาลคุกคุณไปเนี่ย คุกคุณเฮียว่าเอาไว้นะ
สามเลย
นอกซองเลยไอ้
เนี่ยนะมี
วิ่งมากซ้ายมือ
อ้าว
สวยเดี๋ยวสองตัวขวามือตัวเดียว
前方有危险！
เออหมดที่
ยุทธวิธีตำรวจ น่าอยู่เหลี่ยมเนี่ยมั้ง
前方有危险！标记了一处地点，
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันรอผมอยู่
前方有危。
ปลาที่อยู่ในปั๊มกันให้ตายวงนะโซนเนาะเดียวเดียวตัวเดียวเลยตัวนี้ตัวเดียว เอาได้นะได้นะ
เออมารถมาลงรถแล้วมาลงรถปืนกูใหญ่ปืนกู โอ้บ้านแห่ฟัดนี่ก็ปืนสไนด์มาหาปอง
โอ้ไม่เจอทนายว่ะ
เออมันเข้าบ้านแล้วมันทะลุออกไปบ้านปาลิมนู่น
标记了一处地点。
ปะตัน
ไม่เจอทนาย
ไปไหนแล้วปาลิม เออปะตันมารอตวงได้เลย โอ้แจ็คพอตปาลิม มีอักด้วย เอาใครไปจกไปหมดวะเนี่ย
เดี๋ยวของอะไรมาโอ้ผม
มีคนจกไปเลยไปเลยไม่ต้อง
มาแฟร์มาว่ะ
โยน flare ให้โชว์นะอย่าโยน flare ให้โชว์โชว์มีปืนนั่นอยู่
รถมาแล้วนี่
ตรงๆอ่ะ
ไป
บอกว่ายุทธวิธีกันอยู่เนี่ย
อ่ะลองดูจะวิธีตำรวจ
เอ้ยมาต่อเดี๋ยวแค่อย่างเลยเว้ย
เอาสมมติขึ้นบ้านชั้นบ้านนี้
เฮ้ยเนาะ
เราต้องเอียงด้วยนะเออเราต้องเอียงด้วย
เดี๋ยวต้องเอียงเอียงเอียงจะผ่ามาได้หลอด ว่าจะโดนระเบิดก็มันระเบิดไปก่อนเด็กอันนี้นะ
เออว่าไปเราเอียงหัวด้วยนะเออโดนเอียงนะ ต้องเอียงก่อน ต้องเช็คห้องซ้ายห้องขวาก่อน
โดนแล้วคอน โดนแล้วคอนเทนต์นะด้วย
เออไปคอนเทนต์แน่นอนนะมาได้หลอดกันนี้
เอา ไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวต้องดู
อย่ายึด จืด
แต่มาแรงก็ต้องเป็นเนี่ยเนาะ หน่วย ปารวัตแจ๊ะ
เฮ้ยใครยิง
标记了一处地点。
จุบอก เดี๋ยว
ไปเอามัน
标记了一
ไปเอาอะไรมาเดี๋ยวก่อน
ยุทธวิธีมันต้องมาแล้ว
处地点。
เพราะว่าไผ่ว่าระเบิดขว้างใส่กู เดี๋ยว
标记了一处地点。
เดี๋ยวยุทธวิธี อยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอะ
กองฟาง
กลางไหนอะ
标记了一处地点。
เอาดิ
นี่เหรอ ไหนอยู่ไหน
มีฮึ
อยู่ตรงไหน
ใช่เหรอ
โอ้โหอาริมยุทธวิธี
อาโลเฮีย
อาริ มันเปิดวูบอ่ะ
ยุทธวิธีอะไรเนี่ย
โอ้มัน
เดี๋ยว
ไอคนอยู่ข้างหลังวูบ
สองคนนี้ไม่ได้ซ้อมนะนี่พี่
โอ้เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวขอปากก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งโชว์ขอปั๊มยานั่นก็พอแล้วโอ้มันน่าตันกันนี่บัตันแล้วมั้งเนี่ย
อ่าปรับกันทันไหมล่ะทันไหมล่ะ
ว่าน็อกสามว่ะ
นอก
เออ
นั่น
สามเนี่ย
ไม่ทัน
ว่าแล้วกูว่าน็อกสาม
จบปั๊มไม่ทัน
ว่าปั๊มบัตันไง
เดี๋ยวยุทธวิธีอะไรครับเนี่ย
ถึงวอกไง โอ้ยขอเต้นเลย
หน่วยอยู่ข้างหลังยุทธวิธีแตกเมื่อกี้
เดี๋ยวต้องปั๊มยาก่อนเดี๋ยวปั๊มยาก่อน
ไอยุทธวิธีเปลี่ยนสลับปืนไม่ทันเลยเมื่อกี้ลนนะ
ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน
ปาลินแตก
โชว์ไปจุดทุกที่ ไป
ตายแล้ว
เฮ้ย
อันนี้
ยุทธวิธีอีอย่างวะเนี่ยคอนเทนต์เลยเนี่ย
ไอ หน่วยไม่ใช่หนุมานนะนี่อันนี้หน่วยลิงลมนะ
เออ อ๋อ
อันนี้ผิดแผนผิดแผน
ถูกแล้ว นะ อนุมานคุกฝุ่นไปเนี่ย คุกฝุ่นเหี่ยว่าเอาไว้นะ
น็อกสามเลย
นอกซองเลยไอ้โชมจะอย่างโชนอกว่าไอ้โชมมาได้ปั๊มยาน้ำไง
เนื้อยุทธวิธีแตก
เออเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ช่วยยิง
มันยิงกันด้านหน้าดู
มาล่างมาล่าง
标记了一处地点。
มันโดนเขามันโดนเขายิงมันโดนเขายิง
标记了一处地点。
มันน่าจะโดนเขายิง
อันนี้ก็ช่วยข้างหลังยิงนั่นครับอยู่ข้างหลังเลย
แน่ใจนะ
ใจครับ
แน่ใจนะไม่มีหลังนะ ตรงไปยิงข้างล่างน่ะล่างเลยน่ะ
ล็อกรถโอ้ย
ไหลมาไหลมา
เป็นไรอ่ะ อยู่บ้านห้องน้ำ
โอ้ยตกใจโชว์หมด
标记了一处地点。
หลังตัวหนึ่งหลังกระแป้งไรพูดตัวหนึ่ง
标记了一处地点。
โอ้ซ้ายซ้ายซ้ายมาแล้วเดินหาผมแล้ว
标记了一处地点。
ล็อกหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
标记了一处地点。
โอ้ย ไปก็บอกกันเนี่ยแหละคนหนึ่งก็จะไปคนหนึ่งก็จะรับจ้างระเบิด
ไอ้บอกยิงฟรีมัน
เฮ้ย ปีนะมันปีจริงมันปีเฮาด้วยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไม
เนี่ยนะพี่
วิ่งเจ็บมากซ้ายมือ สวยเดี๋ยวสองตัวขวามือตัวเดียว
วะ
前方有危险。
เออหมดที่เรานะ
เออเอาในบทตี
เรียบร้อย
อันนี้ซ้อมแผนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใหม่ไง
คอนเทนต์ มันมีตีข้างล่างอีกตีหนึ่ง
ต้อง ตั้งโล่ตั้งโล่
ตั้งโล
เฮ้ยเมื่อ
ก็ตั้งอังโล
กี้ผมตั้งโล่มันไม่ยิงนะไอ้ตัวซ้ายเนี่ย เมื่อกี้มันตั้งใจมาซ้ำผมในตัวขวา
หนุมานคลุกฝุ่น
อ้าวเดี๋ยว
นี่อะไรนี่แหละมันคอนเทนต์ไป
อ๋อบอลลงเก่าลงหลอกกลางวุ้นเออนั่นมาอยู่จอนี่นะ อยู่นี่ อยู่นี่ โทรใส่ก ตุ๊บตับตุ๊บตับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็คนเขายังเตะมวยไอ้ ยังไปตีมวยกันไหนเล่นบอล
แล้วผมมีแล้ว ประเดี๋ยวมันเป็นว่าอัน BAR ไอ้
เป็นยังไงผมอยู่ประจำที่ของเราไง
เฮ้ยมีรถมามีรถมา มีรถมามีรถมา
ไป
เดี๋ยวเรามาเรามาเรามา
หากำ
เราละ
เละ
อ้าวสามตัวเฮ้ย ไม่ได้สักตัว
มันแค่ดาวเปล่า
ตัวไม่ได้สักตัว มันแค่ดาวเองนะ
มีมาหน้าผม
เออไม่พูดแล้ว
标记了一处地点。
รถออกรถออกก่อนรถออกก่อนรถออกรถออกรถออกริมงั้นรถออกรถออก
标记了一处地点。
โอ้โห บันเทิงบันเทิง ผมไปโดนพวกเขาปั๊มเลย
เอ้าน็อกแล้วข้างหลังน็อกไปตัวหนึ่ง
ทางไหน
前方有危险！
หน้าผมตัวหนึ่ง
ออกซ้ายออกซ้าย อ้าวลวกมาตัวหนึ่งไอ้สัตว์
ตรงไหนร่วง
ข้างหลังเรา มีลากข้างเท่งเหรอ
เราต้องดันไปหน้าไปเอารถไปเอามันแหละวงเจ็บเนี่ยไปตรงไปเนี่ย
前方有危险！
ไปเลยไปเลยไปเลย
สโมกดันหน่อยสโมกตีเลย
ผมไม่ได้อะผมไม่น่าจะได้หรอก
ไปลูก ตัวขวาดาว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน วงเจ็บอะสโมกขวาผมหน่อย
โอ้ไม่ทันโชว์ก็ไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยไม่ทันช่วย
โชว์ก็ไม่ทันไม่ทันโชว์ก็ไม่ทัน ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ อะไรอยู่ไหนวะ
นี่ไงยิงมาขวาลง
โอ้ไม่ทันแล้ว ปั๊มยาน้ำแล้ว
มันก็โดนมันก็โดน
ทันไหมสองคนอะ
ครับอยู่ เอ้าแล้วจะปล่อยหลุดทำไมป๋าลีมโอ้ยนอกจากเสร็จอยู่แล้ว แล้วสภาพโชว์ก็จะตายแล้วไม่เสร็จเสร็จที่ไหนแล้วโอ้สภาพกู ปั๊มสิบ่ปั๊มยังไงล่ะโอ้จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องปั๊มก่อนต้องปั๊มก่อน ผ่านเร็วโดนเขายิงเหรอ
ไม่แก ปั๊มไม่ขึ้นแล้วแก
อ๋อ
เอาโทรอีกรอบแล้ว สภาพโชว์ โอ้เดี๋ยวก็ปั๊มใหญ่ โอ้โห
อ้าวมันตายแล้วเหรอไอ้ตัวนี้
โดนไหม
โจชุบอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ
มา
สัตว์เอ้ยยา
ผมสโมกผมหมดแล้วเนี่ยถ้ามีผม เอากันให้กันให้กันให้ ได้โดนได้ใช้ตอนนี้แหละนั่นแน่ เออใครยิงอะไรมานี่
อะไรยิงอะไร
ไม่รู้
ใครยิงธนูอะไรจากไหนวะเนี่ย
ไอ้หลังมา
หลังหลัง หลังหลัง
มีตัวมาใกล้ๆเลย
标记了一处地点。
ไหนวะ
หลังนอน
อยู่ตรงนั้นแหละ
标记了一处地点。
เดี๋ยวหาก่อนจะมกนี้เหลืออยู่กี่ลูกวะเหลืออยู่ลูกเดียว
สโมกหมดแล้วไม่ได้หมดแล้ว เอาละผมเอาโลกันให้โลกันให้วิธียุทธวิธีตำรวจ
โอ้ยนู่นนู่นเต็มเลยเรียบร้อยที่ไหน
标记了一处地点。
นู่นน่ะเต็มเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง ปาลิมอยู่กัน ไม่มีแล้วสโมกจะหมดแล้วเอาแล้วใครมานอกอีกอะ
ไม่
โอ้ย
อารมณ์
สปัก
ฟังก่อนฟังก่อนมันมีรถอยู่ซ้ายเลยเห็นไหม
ชิบหายแล้ว
标记了一处地点。
มาชุบผมคนนึง ขอยาด้วยไม่มียาไม่มียาขอยา
จะอยู่นั่น ก็มาตบมาหานี่
เฮ้ย เฮ้ยมีพลุ
อะไร
มันมีปืนพลุ
เดี๋ยวรีบชุบรีบชุบ โอ้โห
เอา
โอ้โหไม่ได้ป่ะมันยิงโดนหมดเลยขนาดอยู่หลังเดิมยังยิงโดน
ไม่มีสโมกไม่มีแล้วอะ
ต้องวิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มาต้อง
สโมกโจไม่มีอะ
มาแล้ว จริงต้องรีบวิ่ง
เออรีบๆมาชุบเลย
ไม่มียาผมไม่มียาผมไม่มีไม่มันถอยไม่ได้เพราะถอยไม่ได้มันเล็งอยู่
กับยาเนี่ยมันมีบาเลอร์ยามันมีบาเลอร์
ขึ้นมาชุบข้างบนได้ ตอนนี้ชุบนะ26 วิแล้ว
ต้องรีบชุบอ่ะเมื่อกี้ผมบอกต้องรีบชุบ้
โอ ยหูแล้วเนี่ยนอกมาเราเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย
ผมกำลังจะชุบแต่ผมโดนไอ้ปืนไฟก่อนธนูไฟอ่ะ
เฮ้ย
ขอยาขอยาขอยา
ไปก่อนโอ้ยชีวิต
ถือยาเลยไม่มีแล้วผมปล่อยผม
เอาไป
มียาแล้ว
เดี๋ยวฉีกไปขวาได้นะไปทางมาฟ้า
เอาไป เอาไป
โอ้โหปัจจัยเพิร์ดเอสผมมีสักอย่าง
โอ้กะขวางฮื้อแล้วนะเว้ยกะขวางฮื้อแล้วบักเก็บไปแล้วจะ
บอกมันมาเก็บ
ไปเนี่ยเว้ย โอ้ยเนาะ มันโดนยิงแล้วมามันโดนยิงแล้ว
มันตายแล้ว
มาเนี่ยยุทธวิธีต่างๆเนี่ยแน่แน่แน่ตามหลังมา
น่าหลอดมาหา
นั่นขวายิงแล้ว มันเอาขวางฮื้อแล้วกะบักเก็บแล้วก็มาเดือดร้อนอย่างนี้
มันบอกคืนหนี
เฮ้ย
มีมานี่หัวนะเนี่ย
我标记了一辆载具。
เออ
ไม่เลยได้ละ
ไม่ต้องห่วง เรามากับหน่วยสวัสดิ์
ป่านนี้ระวังขวายิงนะ ไหนมันยิงฝั่งขวาแต่แถบขัวางมันยังวิ่ง
ม นอยู่เนิน หลังอยู่เนินหลัง
เออมาหัน หลังนี่มาหัน
อยู่เนินขวาว่ะ
เราไปเล่นกับสลิมคนหนึ่งอ่ะ
ป่านนี้อยู่ในวงแล้วเนี่ย
เออโล่งโซ่เลยเนี่ยบ้านก็ต้องออก คนต้องออกหมดอะไรเนี่ย วงขยี้จุด
ยุทธวิธีตำรวจ
ผมสมองนี่สาบแกน
โจมบีแล้ว ปลาใจหมดเลย
เฮ้ยมันวิ่งหาสลิมทันสลิมละบนหัวละ
标记了一处地点。
อะไร
<laughs>
เดี๋ยวยิงรถยิง หันนะนอก
หลัง airdrop หลัง airdrop
ปาริมสโมกไปตรงไอ้ดรอปหน่อย
标记了一处空投，
ปาริม
ร้านนี้ระเบิดเลย
马上来。
มันน็อกตัวไอ้ดรอป
มันอยู่หลัง airdrop
น็อก
ไม่ถ้าไม่เคลียร์ตรงนั้นเราเดินไม่ได้
ยุทธวิธีตำรวจนะผม
อ้าวน็อกอีกหลังไอ้ด็อกน็อกแอม
สวยสวย มาเนี่ยผมยุทธวิธีตำรวจมาแล้วนะ
หลังไอ้ด็อกมาดิ
标记了一处空投，
อันนี้มีตัวหนึ่ง
เอ้า
前方有危险！前方有危险！
เฮ้ยม้ามันขับม้าดิ
前方有危险！
หายแล้วกู
เรายุทธวิธีตำรวจอะ
เอ้าตัวยังแล้วตัวยังแล้วตัว เดี๋ยวไปได้ปาลิมไม่ได้เดี๋ยวก่อน มันมีซ้ายมันมีซ้ายไอ้หมารอดไปตัวหนึ่ง
标记了一处地点。
ขวามีละ
มาเลยตัวซ้ายตัวซ้าย ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้มาได้คิว
前方有危险！
อันนี้เดี๋ยวผมบังให้ผมบังให้เดี๋ยวผมรอให้ ยุทธ <laughs> กูได้ใช้วันนี้แหละ กูได้ใช้วันนี้แหละ กูได้ใช้วันนี้เราอยู่ไหน
ระเบิดไปตะกู
หน้าผมเลย
ระเบิด
ว่าวะ
ยุทธวิธีตำรวจ หน้าอยู่เหลี่ยมเนี่ยมั้ง
前方有危险！
เฮ้ยมันไปที่ไหนเนินนี่เนินนี่เนินนี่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 อยู่นี่เลยอยู่ที่โชว์มากเลย
标记了一处地点。
จุ๊บหน่อยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
标记了一处地点，
มันมองผมอยู่มองผมอยู่
前方有危险！
มองผมอยู่
เออนี่
แบบแน่
มันมองผมอย่างเดียวเลย มันระแวงผม ยุทธวิธีตำรวจ
เอ้ยเกือบเอาแต่เก่ามาได้วะ
มาได้จักคิว มาได้จักคิว
เออ โอเค ยุทธวิธีตำรวจ
โอ้ย
โอ้
ได้ใจจริงๆเกื
นี่เห็นไหม
อบไม่รอดแล้วเนี่ย
โอ้
ใครบอกกะลีได้
ย